สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะจะมาสอนทำเมนูง่ายๆนะคะ เป็นเมนูขนมคลีนคลีนง่ายๆเลย ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องใช้เครื่องตีนะคะ แต่ว่าเราจะต้องใช้เตาอบเนาะ เราก็จะใช้อ่างผสมแค่นี้นะคะ แล้วก็พาย คลุกผสมกันแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย ทีนี้วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมี กล้วยนะคะ มีกล้วยหอมงอมๆนะคะ นี่ก็ใช้กล้วยหอมที่งอมๆเลย สองใบ 2 ลูกแบบนี้นะ มีข้าวโอ๊ตนะจ๊ะ มี ช็อกโกแลตชิพค่ะ นี่ก็ใช้ของเฮอร์ชี่นะคะ มีลูกเกดค่ะ ลูกเกดเนี่ยแค่แช่น้ำนะคะ แช่น้ำแล้วก็ แช่สัก 15-20 นาที แล้วก็บีบน้ำออกนะคะ แล้วก็ผึ่งให้เขาแห้งหน่อย แล้วก็เอามาใช้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราไปอบเนี่ยเนื้อเขาจะแห้งเกินไป อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงแบบสับหยาบนะคะ วัตถุดิบเรามีอยู่แค่นี้ ในส่วนของอัตราส่วนผสมนะ เดี๋ยวแคทจะมีบอกไว้ที่สูตรเนาะ หลังจากที่เราทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลงสูตรให้นะคะ แล้วก็จะบอกอัตราส่วนผสมทั้งหมดเลยเนาะ ทีนี้ค่ะ เราก็เริ่มลงมือกันเลยจ้า อันดับแรกเนี่ยกล้วยนะคะ เราจะต้องบด กล้วยก่อนนะคะ ก็ใช้ช้อนส้อมเนี่ยค่ะ ยีเขาแบบนี้ค่ะ กล้วยนี่ต้องใช้แบบงอมๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้วยต้องงอมมากๆเลย ก็คือแบบว่า เปลือกดำๆเลยอะค่ะ งอมจัดเลย ในส่วนนี้เราก็ยีให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใคร ชอบหวานนะคะ อยากจะเพิ่มเป็นน้ำผึ้งก็ได้นะคะ ก็อาจจะลองใส่น้ำผึ้งลงไป 1-2 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ ก็ลองคลุกผสมดูคือไม่ให้เขาเหลวมากเกินไปนะคะ อย่าให้เหลวเกินไปเนาะ เมนูนี้ง่ายๆนะคะ เผื่อว่าอย่างบางทีอะเช้าๆมา รีบๆเงี้ยค่ะ เราจะต้อง รีบไปทำงานบางที หรือไม่ได้รีบทำงานเดี๋ยวเราก็นึกไม่ออกว่าเราจะทานอะไรดี คืออาจบางคนอาจจะขี้เกียจทำอาหารเช้าเหมือนกันเงี้ยค่ะ เราก็เตรียมอันนี้ไว้ทานได้ง่ายๆนะคะ เราสามารถทำแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็น เก็บไว้ทานได้นะ เวลาเราจะกินเราก็มาอุ่นได้นะคะ อุ่นในไมโครเวฟเนี่ยค่ะง่ายๆ อันนี้เราก็ คือใช้ช้อนส้อมบดให้เขาละเอียดนะคะ บดให้เขาละเอียดนิดนึงเนาะ มันก็จะได้ความเหลวของกล้วยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าในสูตรนี้มันมีแต่ของแห้งนะ ไม่ได้ใส่ของเหลวลงไปเลย ให้ก็บดประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย เราก็จะใส่ส่วนที่เหลือลงไปในนี้เลยจ้าอ๋อเราจะเปลี่ยนเป็น อันนี้ก็ได้ค่ะกะละมังแบบนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้คลุกให้ง่ายขึ้นนะคะก็จะขอเปลี่ยน อ่างผสมนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะได้คลุกเขาง่ายๆนะคะ ทีนี้ก็จะใส่ข้าวโอ๊ตนะคะลงไปในนี้เลย ใส่ช็อกโกแลตชิพนะจ๊ะ อันนี้แค่ล้างมือแล้วนะล้างมือแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกเกดค่ะแล้วก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์สับหยาบนะคะใครจะเปลี่ยนเป็น อัลมอนด์นะคะก็ได้ตามชอบเลยอัลมอนด์สับหยาบ แล้วก็ใช้พายเนี่ยค่ะคลุกส่วนผสม ให้เข้ากันจ้า ขอเก็บของนิดนึงนะ นั่นนะคะเราก็ คลุกส่วนผสมให้เข้ากัน พอเราได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็นสัก 20-30 นาทีก่อนค่อยเอามาตักใส่ถาดแล้วก็อบกันนะจ๊ะระหว่างนี้เราก็จะวอร์มเตาอบนะคะที่ไฟ 170 องศานะคะทุกคนใช้ไฟบนล่าง 170 องศานะ อันนี้คือเนื้อที่เราได้ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะไปแช่ตู้เย็นก่อนเนาะสัก 20-30 นาทีนะจ๊ะแล้วค่อยเอามาตักใส่ถาดอบกันนะจ๊ะ ทีนี้หลังจากที่ เรา ได้แช่นะคะไปประมาณ 30 นาทีนะจ๊ะเราก็ จะได้ เป็นคุกกี้กล้วยนะคะแบบนี้เลยนะจ๊ะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะ ขอแค่ปรับแสงนิดนึงนะคะ พอดีแสงเขาจะ โอเคมันจะได้ไม่สว่างเกินไปนะคะจะได้มองเห็นกันชัดๆเนาะทีนี้ก็ใช้ที่ตักนะคะที่ตักไอศครีมนะคะเป็นแบบนี้เป็นสกู๊ปใหญ่นะคะนี่ก็ถ้าเทียบจากกับมือของแคทนะคะก็นี่เลยประมาณนี้เลยเป็นสกู๊ปใหญ่ๆแบบนี้นะจ๊ะ นะคะใครมีสกู๊ปเบอร์ไหนก็ใช้อันนั้นได้เลยนะคะไม่ต้องซีเรียสเลยทำขนมสูตรนี้ง่ายๆนะคะ พอเราตัก ใส่ถาดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมากดให้เขาแบน แล้วก็เอาเข้าไปอบแค่นั้นเองค่ะ ใครชอบแห้งมากแห้งน้อยนี่ก็ตามชอบเลยเนาะแต่ว่าของแคทเนี่ยจะอบอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาทีนะคะถ้าขนาดใช้ขนาดประมาณนี้ก็จะใช้เวลาประมาณเท่านี้ค่ะก็กดนะคะกดให้เขาแบน แล้วก็จัดทรงให้เขากลมนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ คืออันนี้คือกินชิ้นเดียวก็อิ่มเลยค่ะ เขาจะไม่มีการพองตัวหรือขยายนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ไม่ได้ใส่แป้งไม่ได้ใส่ไข่นะคะ ก็แค่มีส่วนผสมอย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละค่ะคลุกผสมรวมกันเท่านั้นเองเนาะ เพราะฉะนั้น ขนาดที่เราตักลงไปค่ะ ก็จะเป็นอบออกมาก็จะเป็นขนาดนั้นแหละ นี่นะคะ กดให้แน่นตักแล้วก็กดให้แน่น แบบนี้เนาะ แล้วเราก็บีบใส่ถาดจ้า แล้วเดี๋ยวเราก็กดให้แบนนะคะ อันนี้เป็น ขนมสูตรง่ายๆนะคะ เพื่อสุขภาพ ใครที่อยาก ลดน้ำหนักหรือว่าลดการทานแป้งน้ำตาลเนี่ยนะคะ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินดูค่ะ อาจจะ ไปปรับเพิ่มอย่างเช่น สมมติใครชอบหวานก็อาจจะใส่เป็นน้ำผึ้งเพิ่มหรือว่าเป็นน้ำตาลอิริลิทอลอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้นะ ไปปรับ เอาตามชอบได้เลยนะจ๊ะ แต่นี้ไม่ได้ใส่นะคะ คือ ใช้แค่ความหวานของกล้วยกับลูกเกดแล้วก็ช็อกโกแลตชิพแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะจ๊ะ ใกล้เสร็จละ ก็ตักนั่นนะคะ ตักแล้วก็กดให้เขาแน่นๆแบบนี้นะคะ นี่เหลืออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอโกยให้หมดเลยละกัน <laughs> คือมันเหลืออีกเล็กน้อยค่ะ ก็คือนี่เลย เอา ปั้นเลย ปั้นกลมแล้วกดให้แบนเลย เวลาที่เรากดให้แบนเราก็จัดทรงเขานิดนึงอะนะคะ เดี๋ยวอบออกมาเขาก็จะได้กลมๆนะคะ จัดทรงเขานิดนึง อันนี้แคท warm เตาไว้แล้วนะคะ warm เตาไว้แล้ว แล้วก็อุณหภูมิในเตาเนี่ย เรายึดที่เทอร์โมมิเตอร์ที่เราวางไว้ในเตานะคะ ตอนนี้อุณหภูมิในเตา อยู่ที่ 170 องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาใส่เข้าไปเนาะ ก็ใช้เวลาอบประมาณ 20-25 นาทีนะคะ ตามอย่างที่บอกเนาะ ถ้าใครชอบแห้งมากๆ ก็อาจจะอบนานกว่านี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบแห้งมากๆ ชอบแค่หนึบๆ ก็อาจจะอบน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ แล้วก็เตาของแต่ละบ้านก็ ไฟแรงเบาไม่เท่ากันนะคะ อุณหภูมิของอากาศในแต่ละวันก็ทำให้ ขนมของเราอบออกมาใช้เวลาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปลองกับเตาที่บ้านเรานะจ๊ะ อย่างช่วงนี้อากาศร้อนๆก็ เราใช้เวลาอบกันแค่นี้ค่ะ ประมาณ 20-25 นาทีก็ใช้ได้ละเนี่ยนะคะ ก็ น้องก็หลังจากที่เรากดเสร็จเรียบร้อยก็เขาก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแพทจะไป อบก่อนนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ อีกประมาณ 20-25 นาทีกลับมาเจอกันอีกทีจ้า จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทีนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยแคทอบไปทั้งหมด 20 นาทีนะจ๊ะ ด้วยไฟ 170 องศานะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าแต่ละบ้านเนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่เท่ากันเนาะ อันนี้ก็คือชิ้นประมาณแบบนี้ค่ะ ฝ่ามือหนึ่งเลยนะคะ ฝ่ามือของแคทเนี่ยนะ ก็คือแบบ กินอิ่มเลยอะจ้ะ นะคะ ก็ความหนาก็ประมาณเท่านี้เนาะ ถ้าใครทำเป็นชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ ก็จะใช้เวลาอบสั้นกว่านี้นะคะ ทีนี้เนื้อนะคะ เดี๋ยวแคทมาให้ดูเนื้อข้างในเขาเนาะว่าเป็นประมาณไหนเนาะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อแบบ นุ่มๆนะคะ นี่เนื้อนุ่มๆมันจะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ นุ่มๆหนึบๆนะคะ นี่ ก็เป็นขนมที่ ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ไข่นะคะ ไม่มีนม ไม่มีเนยนะคะ ก็ ง่ายๆแบบนี้ทำง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ ในส่วนของเรื่องรสชาติเขาก็จะไม่หวานค่ะ ก็จะได้ความหวานแค่จากลูกเกดกับ ช็อกโกแลตชิพเนาะ แต่หลักๆแล้วเขาก็จะไม่หวานค่ะ นะคะ ก็คือกำลังดีเลยสำหรับคนที่ ลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าคนที่ดูแลสุขภาพเนาะ อยากจะลดพวกน้ำตาล แป้งนะคะ นมเนยเนาะ ใครที่แพ้แป้งสาลี แพ้นมแพ้เนยนะคะ แพ้ไข่ก็คือสูตรนี้ก็คือทานได้เลยนะจ๊ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุกกี้กล้วยหอมข้าวโอ๊ตของเราจ้า นั่นนะคะ หน้าตาประมาณนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ